สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพังน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานนะคะก็ได้มาหาอาหารให้น้องน้ำหวานนะคะ อาหารนี้นะคะ เป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรนะฟางข้าวนะคะ เป็นฟางข้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะควานหลอยก็ กำลังนะคะไป ไปดูลาดราวอยู่นะคะว่า จะเอาได้ไหมเขา เขาจะให้เอาแบบไหนนะคะ ต้องไปถามเจ้าของนาเขาก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แม่ควานก็ รอควานหลอยนะคะ อยู่ที่ ข้างหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปหาควานหลอยนะคะ ไปถามควานหลอยก่อนนะคะ ว่าเขาจะให้ไหมหรือเขาจะให้เราเอาฟางข้าวนะคะ ซึ่งเป็นฟางข้าวนาปังนะคะ ที่เขาตะเกี่ยววันนี้นะคะ แม่ควานก็เลยมาดูกับควานหลอยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ รถเกี่ยวก็ลงเกี่ยวแล้วนะคะ แม่แม่ขา อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาไปหาควานหลอยกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ควานหลอยนะคะ ก็ได้หอบนะคะ เขาเรียกว่าหอบ นะคะ เขาเรียกว่าหอบเอานะคะ ตามรอยรถเกี่ยวนะคะ นี่นะคะ เป็นสดสดร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะ ควานหลอยนะคะ แล้วก็ กำลังหอบนะคะ หอบ หอบอยู่นะคะ บางท่านแกก็มาเกี่ยวไปให้น้องวัวด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาหารหายากมากนะคะ ดีนะคะ ที่วันนี้นะคะได้ อ่า ได้ข้าวสดๆนะคะ ไปกินนะคะ ให้น้องน้ำหวานนะคะ ตอนนี้คนลอยนะคะ ก็หอบนะคะ หอบตามรอยรถเกี่ยวเลยนะคะ ถ้าเอาไปแบบนี้นะคะ น้องน้ำหวานจะกินดีมากนะคะเหมาะหอมๆนะคะ แต่ก็หอมสู้ข้าวนาปีไม่ได้นะคะ ข้าวนาปังนะคะ แต่เราก็ยังยังดีอย่าง อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังได้มีอาหารให้น้องน้ำหวานได้กินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาหารก็หายากนะคะ เพราะว่าเราก็ไปปลูกหญ้าที่บ้านนะคะ ก็ยังไม่เกิดดีสักเท่าไหร่นะคะเขาเพิ่งไปปลูกเนาะยังลุ้นกันอีกนะคะ ว่า จะเกิดไหมนะคะ ไปปลูกหญ้าที่บ้านนะคะ นะคะ แต่วันนี้นะคะ เราคงจะได้อาหารให้น้องน้ำหวานนะคะ น่าจะได้กินได้สองวันอยู่นะคะ ถ้า ถ้าเราเอาไปหมดนะคะ นะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ก็จะไปช่วยควานหลอยแล้วนะคะ แม่แม่ นะคะ เพราะว่ามากันสองคนนะคะ เพราะว่าทีมงานเรานะคะ หลายท่านนะคะ ก็ไปเอาน้องช้างนะคะ ไป ผูกไว้ที่เอ่อสสนามบินแล้วนะคะ อยู่ที่ป่าที่ดงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่เชือกนะคะ ที่อยู่บ้านนะคะ นี่ก็เป็นควานโจ้นะคะ พังพี่ดาวนะคะ ก็ได้มาเอาด้วยนะคะ เอาซาเล้งมานะคะ สงสัยพี่ดาวกินคาบหนึ่งก็หมดแล้วนะคะ <laughs> เขียวๆเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะไปช่วยควานหลอยก่อนนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เสร็จแล้วนะคะ แม่ๆนะคะ เราก็ตัดเอาเสร็จแล้วนะคะ ดูสภาพแม่ควานนะคะ ก็ก็จะเป็นแบบชาวนาเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเป็นชาวนาเสร็จนะคะ แล้วก็ จะไปหาน้องน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเราได้ไปเยอะไหมนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ หนูกับควานหลอยนะคะ ก็ได้ไปเต็มนะคะ ก็ถือว่าได้ให้น้องน้ำหวานได้กินอยู่นะคะ เขียวๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ เราก็จะไปหาน้องน้ำหวานต่อนะคะ เอาไปให้น้องน้ำหวานกินตอนนี้เลยนะคะ สดๆเลยนะคะ ว่าน้องน้ำหวานจะกินไหมนะคะ เขาเรียกว่าฟางข้าวนะคะ ฟางข้าวนาปังนะคะ หอมอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่หอมเท่านาปีนะคะ อ่าดูนะคะ ไปดูสภาพคนลอยนะคะ ไงคะคนลอย
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ
ครับผมเหนื่อยครับผม
ช่วงนี้อาหารก็หายากหน่อยเนาะ
ครับ
เราก็เลย
มื่อนี้ไปหาอาหารมาสองครั้งแล้วครับผม
อืม
กลับมาครั้งแรกเมื่อเช้ากับไปตัดมากับนอนเบ้นทีนึงครับผมเลยลุกขึ้นมาเมาอีกครับ
อ๋อนะคะ
เหนื่อยครับ
ค่ะ เราจะพาแม่แม่ เอฟ ซี ไปหาน้องน้ำหวานกันเลยนะคะไปค่ะไปคนลอย ไปเลยนะคะเราไปตามที่ บ้านน้องน้ำหวานนะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็ถึงหน้าบ้านน้องน้ำหวานแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะไปหาลูกสาวกันแล้วนะคะ ว่าเขาจะกินฟางข้าว สดๆร้อนๆไหมนะคะ นะคะพ่อกับแม่ไปเอามานะคะ วันนี้พ่อควานแม่ควานก็ได้ไปเอามาให้รอบสองแล้วนะคะ รอบเช้านะคะ ก็ไปเกี่ยวหญ้านะคะ ที่บ้านของแม่ควานเองพอดีจะไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ จะไปปลูกหญ้าต่อ แต่ว่าน้ำท่วมนะคะ ตรงอีกสวนนะคะ ก็เลยไม่ได้ปลูกก็เลยตัดหญ้ามาให้น้องน้ำหวาน นะคะ เป็นหญ้าฝายนะคะ หญ้าเล็กๆนะคะ ต้นเตี้ยๆนะคะ ก็พอให้น้องน้ำหวานได้กิน อ่านะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ อ่า เห็นรถพ่อไม่ได้นะคะแม่แม่ขา เห็นรถพ่อไม่ได้เลย หวานจะกินเลย หวานเห็นรถพ่อไม่ได้เลยนะคะ อ่าต้นหอมก็ร้อง น้ำหวานก็ร้องนะคะ น่ารักมากเลย นะคะดูดูทำนะคะดู ดูนะคะดู ดูความขอนะคะ ความขอนะคะขอก่อนให้ลูกก่อนค่ะ ให้ลูกก่อนค่ะคนหล่อย โอ้ขอนะคะ ขอคุณพ่อนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าฟางข้าวนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟพังน้ำหวานนะคะ นะคะ สาวน้อยหน้ามนนะคะ หน้ามนนะคะหน้ามน คุณตายังไม่ได้มาเอามูลมูลอ่ามูลน้ำหวานเลยนะคะมีคุณตานะคะคุณตามาเอาประจำนะคะสงสัยคุณตายังไม่รู้ว่ามูลน้ำหวานเต็มนะคะเดี๋ยวจะให้คนหลอยไปบอกให้คุณตานะคะมาเอามูลน้ำหวานแล้ว โอ้สงสัยชอบนะคะแม่แม่ เอฟ ซี น้ำหวานชอบ ต้นหอมก็ร้องกินเหมือนกันน้ำหวานก็ร้องกินนะคะ <laughs> คนอร่อยนะคะภาระ ทั้งวัวด้วยนะคะแล้วก็น้องน้ำหวานด้วยนะคะ นะคะอันนี้พรทิพย์โอ๊ยไม่ใช่พรทิพย์ต้นหอมนะคะต้นหอมไม่ได้ไป ไม่ได้ออกครอกนะคะวันนี้ต้นหอมกินหญ้าอยู่บ้านนะคะเพราะว่าฝนตกกลัวฝนตกเวลาไปทำธุระไม่มีใครเขาล่มให้นะคะวันนี้นะคะ กินฟางข้าวเหมือนกันนะคะนี่ต้นหอมนี่ นี่ค่ะว่าจะชื่อชาดำแล้วนะคะพี่ชื่อน้ำหวานน้องต้องชื่อชาดำ <laughs> นะคะ ค่ะ คนหลอยก็จะเอาฟางข้าวนะคะลงรถ ก่อนนะคะเพื่อจะได้ไว้ให้น้องน้ำหวานแล้วก็จะได้ให้น้องน้ำหวานกินน้ำนะคะ กินน้ำอาบน้ำนะคะในช่วงเย็นนะคะวันนี้นะคะ กินเก่งมากนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะตอนแรกแม่ควานคิดว่าฝนจะตก ไม่ตกนะคะ ตอนนี้แม่ควานกำลังติดต่อนะคะติดต่อรถทรายนะคะจะเอามาลงให้น้ำหวานใหม่นะคะเพราะว่าเวลาฝนตกมันมันถ้าตกแรงมันสาดนะคะ มันแฉะนะคะจะเอาทรายมาลงให้น้องน้ำหวานสักสองคันรถนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นะคะ สายตาเขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกๆท่าน ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่องพังน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกิจการรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยช่วยเหลือ น้องน้ำหวานตลอดมานะคะ ขอให้ท่านกับครอบครัวนะคะ จงมีความสุขแต่ความความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่รักและเมตตาน้องน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ